อบอุ่นน้ำหวานโชว์ภาพควงไฮโซแชมป์ดินเนอร์หรูพร้อมครอบครัว ก่อนหน้านี้ทางฝั่งของน้ำหวาน รักนภักหรือน้ำหวานเดอะเฟซได้ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวเคลียร์ประเด็นเรื่องความรักที่กำลังดราม่าร้อนระอุถึงอดีตสามีนักธุรกิจเต็นท์รถซุปเปอร์คาร์นัท ดร.ณัฐวุฒิมาแก้วและเปิดใจกับความรักครั้งใหม่กับไฮโซหนุ่มพันล้านอย่างไฮโซแชมป์ล่าสุดในไอจีของน้ำหวาน เธอได้โพสต์ภาพขณะที่กำลังทานข้าวกับไฮโซแชมป์พร้อมครอบครัวระบุแคปชั่นว่าขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้นะคะ หลังจากนั้นทางด้านของไฮโซแชมป์ได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้ภาพว่าครับผม ยินดีต้อนรับครับดินเนอร์ครั้งนี้เรียกว่าอบอวลไปด้วยความรักและช่วงเวลาแสนพิเศษได้ถูกบันทึกเป็นความทรงจำไว้ในรูป